มันเป็นกระบะที่น่าใช้ที่สุดนะครับ ออปชั่นเยอะสุด ชุดแต่งเยอะสุด คุ้มที่สุด ไมล์น้อยสุด ปีใหม่สุด บอกเลยว่าต้อง Nissan Navara 2.5 นะครับ ตัว E คันนี้นะครับ แดงดำหล่อๆชุดแต่งรอบคันนะครับ ตัวนี้เครื่อง 2,500 ซีนะครับ ปี 19 ปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ คันนี้สภาพกริบๆเนียบๆเลยนะครับ เกียร์ manual 6 speed นะ ผมบอกก่อนนะว่าต่างประเทศเนี่ยครับคือเบอร์1นะครับ บอกเลยนะครับ ออปชั่นให้โคตรเยอะโคตรคุ้มนะครับ ถ้าใครสายกระบะจะรู้ว่าตัวนี้คุ้มที่สุดแรงม้าถึง 163 ตัว พวกรีวงรีโวนะครับ สู้ไม่ได้เลยนะครับนี่อันนี้ 150 ตัวเองนะครับ 150 ตัวเท่านั้น แต่นี่ครับ 150 163 แรงม้าเยอะที่สุดสวยสุดด้วยนะครับ สวยน่าใช้แดงดำหล่อๆแบบนี้นะครับ ใครหากระบะพร้อมใช้นะครับ Smart Cab คันนี้สวยเดิมน่าใช้นะครับ ปีใหม่ด้วยไมล์น้อยด้วยนะครับ คันนี้ชุดแต่งครบคุ้มๆแบบนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ มันผ่อนอยู่แค่นะครับ 6,000 กว่าบาทนะครับ 6,000 กว่าราคาดีน่าโดนนะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ใครสนใจรีบทักมาโทรมานะครับ Nissan Navara แดงดำคันนี้นะครับ บอกเลยว่าได้เกียร์ manual 6 speed นะครับ ราคาดีนะครับ 359,000 ถูกที่สุดแล้วในบรรดากระบะนะครับ ตอนนี้ Smart Cab คันนี้ถูกที่สุด 359,000 เท่านั้น ผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาท สนใจทักมาโทรมาหาเป้นะครับ โดยตรงเลยนะครับ ได้คุยโดยตรงเลยนะครับ add ไลน์มานะครับ เบอร์ก็ 094 789 4848 นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวเป็นทั้งเบอร์และเป็นทั้งไลน์นะครับ ใครสนใจทักมาหาโทรมาหาเป้เลย บอกเลยรถสวย รถเดิม รถดีตรงปกแน่นอนรับประกัน warranty ให้นะครับ คันนี้มีนะครับเจ้าที่นะครับจากบริษัทนอกมาตรวจรถให้ด้วยนะครับ มาตรฐานสากลบอกเลยว่าซื้อกับเป้สบายใจได้ที่เพชรยนต์รถกระบะมือ 2 เกรด A นะครับ อยากได้รถที่สวยติดต่อหาเป้ได้โดยตรงเลยนะครับ เป้เพชรยนต์นะ เบอร์ด้านล่างขวามือนี้ add ไลน์ได้โทรได้นะครับ24 ชั่วโมง บอกเลยว่า โทรหาเป้นะครับ รับสาย 24 ชั่วโมงนะครับ โทรวันไหนถ้าตื่นก็รับนะครับบอกเลย ตื่นปุ๊บรับปั๊บนะครับ add ไลน์มาปุ๊บก็ทักปุ๊บส่งข้อมูลให้ปุ๊บเลยนะครับ และบอกเลยว่าตอบไวตอบแชทไว รับสายไวได้รถไปใช้แน่นอนนะครับ มีไฟแนนซ์รองรับนะครับ มากกว่า 15เอ้ยบอล10ไฟแนนซ์นะครับ แล้วก็นะครับมีเจ้าที่ไฟแนนซ์ครับ บริการไปเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับ ไปเซ็นทำยาได้ถึงหน้าบ้าน รถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ สนใจคันไหน ทักไลน์ ID โทรมา และคันนี้บอกเลยว่าสวยน่าสนใจมาก 359,000 เท่านั้น มาดูกันว่าคุ้มแค่ไหนนะครับ คันนี้ Navara Black Edition แดงดำหล่อๆไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daytime ให้ครบๆนะครับ คันนี้รถนะครับ ทะเบียนอย่าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ไม่ใช่ทะเบียนขอนแก่นนะ รถบ้านนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ สภาพกริบคัดมาให้แล้ว รถสวยเกรดเอไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับ และคันนี้ผมบอกก่อนเลยว่าชุดแต่งครบๆมันเป็นซุ้มล้อนะครับ คิ้วดำๆหล่อๆเป็นดำด้านติดมาให้ครบแม็กนะครับแม็กสีดำเงานะครับยางโตโยนะครับสภาพเดิมกริบคันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะครับใครได้คันนี้ไปไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเป้จัดการให้เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะครับบอกเลยว่าเอายางปี23 24ไปใช้เลยนะครับคันนี้ปีใหม่ไม่น้อยนะครับลายกราฟิกสวยๆแดงดำหล่อๆนะครับไปถ่ายในก่อนใครอัปเดตก่อนใครรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันนี้กระจกเป็นปรับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้ามีแถบสติ๊กเกอร์สีส้มๆสะท้อนแสงไฟเลี้ยวมีมาให้พร้อมๆกระจกด้านหน้าได้ของนิสสันเดิมๆนะครับ ได้ของเดิมๆหลังคานะครับ เป็นตัวรูปสีดำนะครับรูปสีดำนะครับเรียกว่าออกโฉมบึกบึนน่าใช้นะครับใครหาอยู่รีบทักรีบโทรหาเป้ได้เลยนะเบอร์ด้านล่างนะทักมาโทรมาได้เลยนะครับ กันศาสตร์ลอยสวยสีดำนะครับกระจกเดิมๆของนิสสันนะครับ Smart Entry เรียกว่ามีให้เยอะกว่าค่ายอื่นนะครับถึง2จุดซ้ายขวาเลยนะครับทางคนขับก็มีคนนั่งก็มีนะครับ สวยคุ้มนะครับแล้วก็นะครับ Smart Cab เปิดได้ Smart Cab เปิดให้ดูอะไรนะครับนี่ให้ดูตรงนี้นะครับรถไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับนี่สภาพเดิมๆนะครับตัวถังเดิมๆ body เดิมตรวจให้ครบตรวจเช็คแบบละเอียดนะครับ ยิ่งกว่าลูกค้ามาดูที่บริษัทเลยนะครับบอกเลยเป้ตรวจให้หมดนะครับละเอียดยิบนะครับทุกจุดทุกระเบียบนิ้วนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขนะครับนี่สภาพเดิมเลยนะครับ รถสวยเกรด A นะครับแล้วแกะดูนะนี่ครับสปอตเป็นอาร์คโครงสร้างนะครับเห็นไหมนี่ครับชัดๆเรียงสวยทุกเม็ดนะครับดูเลยนี่เห็นไหมครับ เป้นะครับบอกเลยเป้เป็นช่างนะครับรับตรวจรถรับดูรถอยู่แล้วนะครับเรื่องรถไว้ใจเป้ได้นะครับบอกเลยนะครับมีทั้งไฟแนนซ์นะครับพาจงพาจัดได้เลยจะซื้อหรือซื้อสดก็ได้นะครับ จากรถสวยๆนะครับติดต่อหาเป้ได้นะครับซื้อรถกระบะต้องนึกถึงเป้นะครับเป้เพชรยนต์เท่านั้นเลยนะครับ0947894848นะครับแอร์มีให้ครบซ้ายขวาแอร์แบ็กเห็นไหมครับมีใช้ทั้งซ้ายทั้งขวามีให้ครบเบาะเป็นเบาะหนังนะครับเกรด A Premium เบาะลายกราฟิก two-tone สวยๆแบบนี้นะครับ ตัวบันไดเหยียบนะครับมีมาให้ครบๆเลยนะครับนี่สภาพใสใหม่กริปนะครับเก็บรายละเอียดให้พร้อมๆเรียบร้อยนะครับสภาพพร้อมใช้พร้อมขี่นะครับคันนี้สวยๆเดิมๆเม็ดอาร์สปอตโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่สวยเดิมนะครับ รถบอกเลยว่ารถสภาพสวยเกรด A นะครับเชื้อเพลิงนะครับเติมทางซ้ายนะดีเซลเท่านั้นล้วนๆเลยนะครับยางด้านหลังเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ไม่ต้องห่วงนะครับล้อหน้าดิสล้อหลังได้ดัมเบรกนะครับ กันชนท้ายนะครับตัวนี้นะ กันชนท้ายเดิมๆนะครับ รับประกันเลยว่ารถท้ายก็เดิมนะครับตัวนี้มีกล้องถอยกล้องหลังให้ครบนะครับหูฉาบเป็นสีดำด้านนะครับเปิดมาสภาพใสใหม่กริปนะครับด้านท้ายเดิมๆนะครับดูได้เลยนะครับนี่รอยต่อรางน้ำสภาพเดิมกริปตรวจให้เช็คแบบละเอียดแบบนี้เลยนะครับลูกค้าเอารถไปใช้ได้รถสวยไปใช้แน่นอนนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับสภาพเดิมนะครับซีลซิลิโคนก็เดิมเห็นไหมครับนี่ซีลเดิมเป็นแบบนี้นะครับสายก็เดิมเป็นโอเปนอาร์คมๆชัดๆนะครับ ใครสนใจติดต่อหาไปได้นะครับคันสุดท้ายเป็นสีดำนะครับ ติดมาให้ครบๆแบบนี้นะครับ 0947894848 นะครับใต้ท้องช่วงล่างสภาพเดิมยางอะไหล่ถอดอยู่นะครับ ดีเลยนะครับไม่จะได้ส่องให้ดูนะครับ ว่าช่วงล่างเป็นยังไงนะครับ นี่สภาพยังใหม่กริบนะครับ เพราะไมล์มันแค่70,000โลนะครับไมล์มันน้อยนะครับ ช่วงล่างเดิมๆไม่มีตัดต่อตัวรถโดยทั้งสิ้นนะครับ สภาพพร้อมใช้แหนบนะครับบรรทุกได้เป็นตันโช้คซับอย่างดีนะครับ เรียกว่าอึดถึกบึกบึนนะครับ กระบะนิสสันนะบอกเลยเป็นตัวที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายลุยนะครับขึ้นเขาเนี่ยเขาคือเบอร์หนึ่งเลยนะครับ แรงม้าก็เยอะ torque ก็สูงนะครับ ขับง่ายขับดี และเป็นเกียร์ manual 6 speed แบบนี้ด้วยนะครับ โครงสร้างถึกๆบึนๆเหล็กหนาๆนะครับนี่ สภาพคือแบบบึกบึนนะครับ บอกเลยโคตรแข็งนะครับ เฟรมซีออกมาคือทนทานน่าใช้ยาวๆนะครับ คันนี้ใช้ได้อีกประมาณสักยาวๆ15 ปี 20 ปีนะครับ สมัยที่มีมาให้ครบเห็นไหมกันรอยเป็นตัวสีดำด้าน smart cab เปิดมานะครับ กระจกเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ปรับพับไฟฟ้ามีให้ครบๆแผ่นเพจอยู่ครบๆชัดๆ แบบนี้นะครับ มีให้นะครับนี่มีให้เลยเห็นไหมครับ มีให้ครบพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้นะ นี่ ได้ cruise control มาให้นะครับนิสสันมีให้ cruise control ด้วยนะครับรับสายวางสายได้สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ และดูตรงนี้นะ <coughs> น็อตเดิมๆโครงสร้างเดิมนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับ สีเดิมนี่คือสีนี้นะครับนิสสันนะ และตัวนิสสันอีกอย่างนะครับค่ายอื่นไม่มีให้แอร์ด้านหลังนะครับ smart cab ในแอร์ด้านหลังมาเลยนะครับ บอกเลยว่าให้มาเยอะให้มาคุ้มสุดต้องนิสสันนาวาร่าเท่านั้นเลยนะครับ smart cab ก็มีให้ครบๆที่มีแอร์ด้านหลังให้ จอมี FM มีบลูทูธต่อได้นะครับ และดูนะเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกกด push start นะครับ ได้ push start มาด้วยนะครับ เครื่อง push start ติดง่ายแบบนี้นะครับแอร์อนาล็อกปรับได้ 4 ระดับนะครับ FM AM มีให้ครบ เข้าเกียร์ถอยนะครับ เกียร์ถอยนะกดนะครับ กดโยกปุ๊บ นี่ครับ บอกแนวกับระยะให้ครบๆแบบนี้นะครับ มีกล้องบอกนะครับ ขับขี่ง่ายสะดวกสบายปลอดภัยหายห่วงนะครับ กล้องก็มีเรียกว่าให้มาคุ้มค่าเกินราคาเลยแล้วกันนะครับ 359,000เท่านั้นนะครับ สนใจนะครับ อยากซื้อจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ มีบริการถึงที่นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ถึงที่นะครับ คันนี้ใครสนใจใครชอบบอกไปได้เลยนะครับ 094 789 4848 นะครับ add ไลน์ดีทักมาหากันได้นะครับห้องโครงเครื่องเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน สภาพเดิมเครื่องเดิมๆนะครับ ตัวนี้นะ ฝาเดิมนะครับเม็ดองเป็นอาคมๆชัดๆ สวยๆนะครับซีลเดิมจากโรงงานนะครับหัวนงหัวน็อตได้เดิมไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้แบบนี้เลยนะครับ สภาพเดิมพร้อมใช้นะครับ ใครหาอยู่นะ บอกเลยตัวนี้เป็นตัวรถที่นะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ เข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศเหมือนกันนะครับ แล้วก็บอกเลยนะครับว่าผมเนี่ย คัดสภาพให้นะครับสภาพพร้อมใช้นะครับ ระบบเบรก ABS 4 ล้อมีให้ครบๆแบบนี้นะครับซีลประตูสภาพเดิมๆซีลฝากระโปรงก็เดิมๆนะครับนี่หัวนงหัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขนะครับสภาพสวยเดิมพร้อมใช้นะครับซีลซิลิโคนต่างๆได้สภาพเดิมเช่นกันนะครับนี่ซีลเดิมสติ๊กเกอร์มก.โรงงาน อยู่ครบๆแบบนี้นะครับ สวยเดิมน่าสนใจใครสนใจติดต่อหาไปได้ 0947894848 นะครับนิสสันนาวาร่าเครื่อง 2.5 นะครับสภาพสวยพร้อมใช้การันตีให้เลยว่าเกรด A แน่นอนไม่มีชนหนักหรือตัดต่อตัวรถใดๆทั้งสิ้นนะครับใครสนใจ นิสสันนาวาร่าคันนี้ติดต่อหาเป้ได้โดยตรงเลยนะครับถูกที่สุดคุ้มที่สุดนะครับ 359,000 นะครับราคาถูกราคาดีนะครับบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับไม่อยากให้พลาดกันกระบะสวยน่าใช้แบบนี้สภาพใสใหม่เอี่ยมนะครับเหมือนได้รถใหม่เลยนะครับราคาถูกกว่านะครับ 50-60% เลยนะครับ วันนี้บอกเลยว่าความคุ้มค่ามาถึงที่แล้วถ้าอยากได้กระบะสวยไว้ใช้ smart cab นี้หล่อๆแบบนี้นะครับทักมาโทรมานะครับเห็นแล้วรีบทักรีบโทรเลยไม่งั้นอาจจะไม่อยู่นะครับเซลล์40 คนนะครับแย่งกันขายกระบะแค่คันเดียวนะครับไม่อยากให้พลาดกันรีบทักรีบโทรหาเป้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ FC ทุกท่านนะครับดูมาจบแล้วถ้าชอบนะครับรถคันนี้นะครับติดต่อมาพร้อมโปรนะครับติดต่อมาพร้อมโปรนะครับมีโปรแถมให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเต็มถังประกัน บริการฉุกเฉินฟรี1 ปีแถมให้ครบนะครับอยากรู้เป็นอะไรอีกนะครับติดต่อมาเลยนะครับของแถมเพียบของแถมคุ้มแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าซื้อกับเป้เพชรยนต์รถมือสองคุณได้รถสวยไปใช้การันตีให้เลยว่ารถสวยเกรด A แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เจอกันเพียงเท่านี้ก็เดี๋ยววันหลังจะมาอัปเดตใหม่ว่ามีรถคันไหนสวยน่าใช้อีกนะครับไม่อยากให้พลาดกันก็ติดตามไว้จะได้ไม่พลาดรถสวยๆกระบะดีๆนะครับคัดเกรดให้แบบนี้ที่เป้เพชรยนต์นะครับอยากดูรถตัวจริงลอง test drive ลองขับหรือจะจองเลยก็ได้โทรมาที่เบอร์เป้ได้เลยหรือ add ไลน์มานะครับ0947894848 นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับฝากกระบะสวยๆคันนี้ไว้ด้วยนะครับ 359,000 เท่านั้นนะครับ